สวัสดีค่ะทุกคนแม่กวางมาแล้ว วันนี้กวางจะมาทำปลาหมึกผัดผงกะหรี่นะคะ ทุกคนว่าแล้วก็ไปทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราเตาะไข่นะคะ ตอกไข่ใส่ถ้วยนะคะ2ฟอง3ฟอง4ฟองแล้วแต่ปริมาณที่เราทำเลยนะคะ มากน้อยแค่ไหนนะคะ เอ๊ะทำไมคลิปกระตุกอ่ะโอเค ไม่เป็นไรตัดแล้วก็พากเลยแล้วกันนะทุกคนกระตุกนิดหน่อยนะคะ ตอกไข่ใส่ถ้วยนะคะ ตามปริมาณนะคะที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันหอยน้ำตาลทรายรสดีนะคะ แล้วก็เหยาะพริกไทยป่นลงไปนิดหน่อยเพื่อความหอมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำพริกเผา น้ำมันพริกเผานะคะ แล้วก็ผงกะหรี่แล้วก็นมนะคะ ทุกคนใส่นมนะคะ แล้วก็ตีเขาให้เข้ากันเลยนะคะ ตีให้แตกนะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ทุกคนเสร็จแล้ว ตั้งกระทะติดไฟใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปผัดให้หอมนะคะ พอหอมแล้วเราใส่ปลาหมึกลงไปนะคะปลาหมึกเนี่ยแม่กวางเนี่ยเอาไปลวกนะกวางเอาไปลวกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็น็อกน้ำเย็นนะคะ ให้ตัวเขาเนี่ยตึงๆหน่อยนะคะ เพื่อมีความกรอบนิดนึงนะคะใครจะไม่ลวกก็ได้ ถ้าไม่ลวกก็เอามาผัดเลยนะคะ อันนี้เราก็เอามาสะดุ้งไฟนิดนึงนะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำซอสผงกะหรี่ที่เราปรุงเมื่อกี้ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยหัวหอมใหญ่นะทุกคนแล้วก็ผัดเขาให้เข้ากันนะคะ ผัดโคเลโคเลให้เขาเข้ากันปลาหมึกสุกนะคะ ไข่นัวแล้วนะใส่ต้นหอม ผักชีล้อมนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าหรือว่าใครมีพริกอะไรนะคะ ก็หั่นตามยาวแล้วก็ใส่ลงไปเพิ่มสีสันแบบนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นี่นะคะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคน ของแม่กวางเนี่ยไม่ได้หั่นเป็นแว่นนะ กวางหั่นปลาหมึกเนี่ยหั่นเป็นแผ่นนะคะ ผ่ากลางตัวเพราะว่าต้องการล้างเขาให้สะอาดนะ ไม่ค่อยชอบแบบ ไม่ค่อยชอบแบบถ้าปลาหมึกทำไม่สะอาดไม่ผ่ากลางตัวรู้สึกว่ามันจะคาวนะคะ เราไม่ชอบนะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานแบบนี้นะคะ ทุกคนทำง่ายไม่ยากอย่าไปเรื่องมากกับเขาเวลาทำกับข้าวนะคะ ชอบอะไรก็ใส่ไม่ชอบอะไรก็ไม่ต้องใส่ชอบรสไหนนะคะ ชิมแล้วก็ปรุงตามรสที่เราชอบเลยนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวหรอกค่ะทำกับข้าวนะ เราชอบแบบไหนใส่แบบนั้นนะคะ ไม่ต้องแบบทำไมไม่ใส่อันนั้นไม่ใส่อันนี้ทำไมต้องใส่อันนี้ใส่นั้น เอาที่เราสะดวกทุกคนนะ เราชอบแบบไหนใส่แบบนั้น เราเป็นคนกินอย่าไปเรื่องมากกับชีวิตนะคะทำง่ายกินง่ายเอาให้มันอร่อยปากเรานะคะ ก็นี่นะเสร็จแล้วนะคะ ไปเลยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็ปลาหมึกนะคะ ผัดผงกะหรี่ง่ายๆบ้านๆไปแล้วค่ะบ๊ายบาย